สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวหรือว่าจะเป็นเพิ่มเปิดการมองเห็นนะครับของคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับ ว่าตัวนี้จะเปิดการมองเห็นได้ยังไงนะครับ ก็ดูผมแล้วทำตามกันได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาก่อน แล้วก็พิมพ์ไปแบบนี้นะครับว่า SMM Dollar นะครับเว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีนะ ก็สามารถกรอกได้เลย แล้วก็ลงชื่อใช้งานเนาะหรือจะมาลงชื่อใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากสมัครนะครับเนาะก็ลงชื่อใช้งานด้วย Google ไปเลยแต่ถ้าใครมีและยังไม่มีนะครับ ก็นี่นะครับ สมัครใช้งานนะครับ ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ สามารถมั่วได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงเนาะแล้วก็ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำการกรอกแล้วติ๊กแล้วทำการสมัครใช้งานไปได้เลย แล้วผมจะมาลงชื่อใช้งานกันนะครับ แล้วเมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเลย ไม่ว่าเป็น Facebook นะครับ TikTok Instagram IG นะครับYouTube เนาะแล้วจะเป็น Line Shopee Telegram Twitter นะครับเขาจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลยนั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยเนาะ ตรงหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ จะเป็นเพิ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเพิ่มยอดไลค์นะ เพิ่มยอดวิวนะ เป็นการเปิดการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจของกลุ่มของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยการเพิ่มคนดู เพิ่มคนเข้าเพจเนาะ หรือว่าติดตามแฟนเพจนั่นเองนะครับถ้าใครน่าสนใจเนาะ เว็บไซต์ตัวนี้อยากจะมาลองใช้บริการก็ลองดูนะครับ ลิงก์ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะผมก็จะมาเลือกในหัวข้อนะครับ เป็นหัวข้อเป็นยอดวิวนะครับ ให้เลือกไปที่หัวข้อนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการ บริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการบริการแบบไหน rate ราคาต่างกันนะครับ และคุณภาพก็จะต่างกันนั่นเอง ทุกคนก็สามารถเล่นดูได้เลยผมก็จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ได้เจอคำอธิบายนะครับคำอธิบายตัวนี้นะครับคำว่าโน้ตให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเราใส่ลิงก์ผิดนะครับเนาะเขาก็จะไม่คืนเงินนะครับ หรือเราไม่ได้เปิดสาธารณะไว้นะครับ เขาจะไม่คืนนั่นเอง ดูกันดีๆด้วยนะครับแล้วตรงนี้นะครับเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยนะ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการเพิ่มยอดวิวเนาะยอดวิวไหนน้อยก็จัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้แล้วกันนะครับทำการคลิกไปนะครับ Copy link นะครับแล้ววางได้เลย แล้วก็ดูยอดเดิมของวิวนะครับ จะมี 467 นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยแล้วก็จำนวนนะครับที่จะเพิ่มนะครับ ก็เพิ่มไปเลยนะครับ 101 เป็นขั้นต่ำของทางเว็บอยู่แล้วเนาะก็เพิ่มไปเลยนะครับ พอค่าใช้จ่ายนะครับขึ้นมาให้ทุกคนนะครับกดส่งไปได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการแค่รอยอดวิวเพิ่มขึ้นเองใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนด้วยนะครับ แค่ในวันที่ทำการรอกันนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะจะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ บอกเราด้วยเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถกรอบแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยเนาะ ในส่วนของเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับแล้วจะมีหัวข้อวันที่นะครับวันที่และเวลาบอกว่าเราซื้อเวลาไหนนะครับอะไรต่างๆเลย เจอหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบนะครับ ก็บอกเราหมดเลยนั่นเองหัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับ ก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมา ให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้ หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับ ระหว่างที่แนะนำเว็บไซต์นะครับ ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 639 แล้วนะแต่เมื่อกี้ก็ประมาณ 400 กว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะประมาณนี้นะครับเนาะในการเพิ่มยอดวิวนะครับ ถ้าใครนะครับอยากเปิดการมองเห็นด้วยการเพิ่มยอดวิว หรือว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มถูกใจหรือว่าไลค์นะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเนาะส่วนเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ทุกคนกดคลิกมาได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ